สวัสดีครับวันนี้ผมก็ขอแนะนำสมุนไพรอีกตัวหนึ่งนะครับก็คือ ตูดหมูตูดหมานะครับนี่อย่าไปใกล้มากนะฮะเขาบอกมีกลิ่น แต่ก็ไม่ค่อยเหม็นมากเท่าไหร่นะฮะ มันก็จะกลิ่นแบบบางคนเขาก็รู้สึกว่ากลิ่นดีเหมือนกันนะฮะ ตูดหมูตูดหมาเนี่ยเขาเรียกว่า เรียกอีกอย่างหนึ่งว่ากระพังโหมนะครับที่ชาวบ้านเขาเรียกกันนะครับ ก็จะมีมากที่ยูนานนะครับโอ้โหประเทศจีนนี่มีเยอะเลยนะประเทศไทยนี่ก็ มีด้วยนะครับ เขาบอกว่า ทางภาคใต้เนี่ยจะเรียกว่าขี้หมาข้างรั้วหรือขี้หมูข้างรั้วนะครับ เพราะว่าเมื่อขยี้ใบแล้วเนี่ยจะมีกลิ่นเหม็นตุๆนะครับเนื่องจากในใบเนี่ยมีสารเมทิล เมอร์แคปแตนนะครับ ซึ่งทำให้เกิดกลิ่นเหล่านี้ในภาษาอังกฤษเขาเรียกว่าเถาสกังโอ้โหสกังนี่ก็กลิ่นตัวแรงนะครับ นะหมอยาพื้นบ้านเนี่ยเขาใช้กระพังโหมเนี่ยเป็นยาบำรุงนะเป็นยาอายุวัฒนะเชื่อว่าหากรับประทานเป็นประจำสามารถเพิ่มกำลังเพิ่มสมรรถภาพทางเพศนะครับช่วยทำให้กระดูกที่หักเนี่ยติดง่ายทำให้สีผิวเงางามโอ้โหผิวเราจะเงางามด้วยนะฮะ ช่วยกำจัดพิษ ช่วยย่อยช่วยขับลมโอ้ช่วยขับลมด้วยนะ โดยให้กินเป็นประจำนะจะกินเป็นผักหรือเอามาต้มกินเป็นยานะครับแต่ก็จะมีรสขมบ้างนะฮะ นะ กินดีทั้งผู้หญิงและผู้ชายเด็กหนุ่มสาวและคนชรานี่กินได้หมดเลยนะครับ นะหมอยาไทยบ้านนะครับจะใช้ตูดหมูตูดหมาเนี่ยรักษาเบาหวานโอ้เบาหวานได้ด้วยนะครับ ซึ่งก็มีการศึกษาในสัตว์ทดลองพบว่าสารสกัดในใบตูดหมูตูดหมาเนี่ยสามารถลดระดับน้ำตาลในเลือดได้โอ้โหลดระดับน้ำตาลก็คล้ายๆของใบยะนางเลยนะครับ โดยทำให้ระดับอินซูลินเนี่ยซึ่งเป็นฮอร์โมนที่อยู่ควบคุมลดระดับน้ำตาลในเลือดนั้นสูงขึ้น อีกทั้งผลการทดลองในหนูพบว่ากระแสเลือดลดลง แสดงให้เห็นประสิทธิภาพถึงตูดหมูตูดหมาในการลดระดับน้ำตาลในเลือดได้นะครับ โอ้โหนี่ และยังมีฤทธิ์ต้านอนุมูลอิสระด้วยนะครับ นะ ในการเพิ่มระดับเอนไซม์นะครับสามารถกำจัดอนุมูลอิสระออกจากร่างกายได้ โอ้โหนี่มีฤทธิ์ยับยั้ง เกาะกลุ่มของเกล็ดเลือดด้วยช่วยลดระดับไขมันในเลือดนะลดน้ำตาลแล้วก็ลดไขมันได้ด้วยนะครับ โอ้โหประโยชน์มากมายเลยนะครับ วิธีใช้นะครับก็เขาก็จะเอา ผักเนี่ยนะในมื้ออาหารเนี่ยวันละ 7-10 ใบนะครับมาทานบำรุงร่างกายนะครับบางทีเขาก็เอาไปจิ้มน้ำพริกนะ ไปกินกับข้าวยำอร่อยนะนี่บางแชทนี่เขาบอกโอ้โหไปกินกับข้าวยำก็อร่อยมากๆเลยนะฮะ นะหลายๆคนก็ขอบคุณนะที่ บรรพบุรุษของเราเนี่ยเป็นการสะสมความรู้นะครับแล้วเราก็ ได้ เอา วิชาจากบรรพบุรุษมาใช้นะครับนะนี่ก็เป็นสมุนไพรบ้านๆเลยนะซึ่งมีกันอยู่แล้วนะครับ นะเขาจะเอา1กำมือเนี่ยมาต้มกับน้ำ2ลิตรนะใส่ใบเตยหน่อยเป็นการแต่งกลิ่นนะครับแล้วก็ดื่มเป็นประจำ วันละ 2-3 แก้วนะครับ แก้วละ150มิลลิลิตรพอต้มดื่มได้10วันจะรู้สึกถึงความเบาตัวนะเบาตัวนะฮะไม่ใช่เหลือแต่วิญญาณครับ <coughs> เดินสบายนะครับมีกำลังวังชานะครับไม่มีอาการปวดเมื่อยตามร่างกายอย่างนี้ผมคงต้องลองแล้วนะบางทีไปเข้าสวนนะฮะ ขุดดินปวดเมื่อยนะคงจะต้องลองตูดหมูตูดหมาแล้วนะครับ <coughs> นะยังไงคลิปนี้ก็ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับสมุนไพรตูดหมูตูดหมานะครับ มันมี2แบบนะท่านผู้ชมครับ มี2แบบนะ นี่อีกแบบหนึ่งจะเป็นอย่างนี้นะฮะกล้องแพนได้ไหมฮะกล้องแพนมาเลยครับที่หน้าบ้านนี่ขึ้นแบบนี้เลย นะครับ ถกทิ้งมาเลย นะครับใบมันจะเล็กนะฮะท่านผู้ชมครับนี่ กลับมาที่เดิมแล้วฮะ ใบมันจะเล็กนะฮะ เนี่ยมันจะมี2แบบนะ ใบเล็กใบเล็กเพราะว่าอะไรครับ เพราะว่ามันอาจจะไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่นะมันไม่โดนแดดเต็มที่เลยแต่อันนี้ใบมันใหญ่มันขึ้นข้างรั้วนะแล้วก็ขึ้นในไร่นะฮะ ก็เป็นแบบเดียวกันนะฮะ ก็ใช้วิธีไหนครับพิสูจน์กลิ่นนะฮะ นะครับ นะ มันก็ไม่เหม็นมากนะบางทีเขาก็กินได้นะ เราสงสัยต้องลองดูแล้ว นะ พวกนี้ก็กินสดได้นะกินสดได้ เหมือนมะขามเทศ กลิ่นคล้ายๆมะขามเทศนะ นี่เขาเรียกตูดหมูตูดหมาหรือว่ากระพังโหมนะครับฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับ EP นี้ครับ